สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาทำเมนูอาหารค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ก็จะเป็นแกงอ่อมปลานิลใส่บักบวบค่ะพี่น้องนี่ค่ะบักบวบที่จริงนี่นะคะเป็นปลาดุกปลาคอปลาหยังสิแซ่บค่ะพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่มีก็เลยเอาปลานิลมาแทนค่ะพี่น้องใส่ผักอีตูหลายๆใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะแล้วก็อีกเมนูนึงก็คือ เอ่อตำแจ่วค่ะพี่น้องอันแจ่วนี่ก็บ่ต้องคิดเป็นเมนูหรอกนะคะพี่น้องกินตำแจ่วก็สิบ่ได้ตำให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูตำหลายคลิปแล้วค่ะก็สิแกงปลานิลให้เบิ่งเลยค่ะพี่น้องมาจากเดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องหนูก็สิแกงใส่กระทะค่ะเพราะว่ามันมันน้อยมันสิแนมเห็นเนาะค่ะพี่น้องถ้าใส่หม้อมันสูงไปก็สิบ่เห็นค่ะหนูก็สิเอาพริกเอาตะไคร้กระเทียมที่หนูตำไว้ค่ะพี่น้องเอามาคั่วก่อนค่ะ คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าสิหอมค่ะพี่น้อง เติมน้ำลงไปหน่อยนึงจ้า พอน้ำเริ่มเดือดเริ่มหอมแล้วหนูก็จะใส่ปลานิลลงไปค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวลองให้ปลานิลสุกจะข้าวนึงค่ะ ปลานิลเนี่ยค่ะพี่น้องเข้าสู่ข้นแห้งบ่ได้ค่ะมันสิเปื่อยเละเนาะค่ะพี่น้องหนูก็ค่อยๆกลับเอาค่ะพอเริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่บักบวบลงไปค่ะ หนูก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้ากับผงปรุงรสฟ้าไทยนี่ค่ะพี่น้องผงปรุงรสใส่ได้เลยค่ะ ผงปรุงรสนี่ใส่แทนชูรสได้เลยค่ะพี่น้องเพราะว่ามันมีความนัวอยู่ในตัวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าค่ะใส่เป็นขวดค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะถาให้บักบวบกับปลาสุกจักหน่อยนึงค่ะพี่น้องค่อยใส่ผักอีตูลงไปค่ะ บักบวบนี่ค่ะพี่น้องหนูก็จะเป็นบักบวบเหลี่ยมด้วยค่ะพี่น้องเอามาปอกเปลือกแล้วก็เอามาแกงค่ะนี่ค่ะเพราะว่าบักบวบแบบบ้านเฮาค่ะมันหายากเนาะค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวจักหน่อยนึงหนูก็จะใส่ข้าวคั่วกับผักอีตูลงไปเลยค่ะ เอาละจ้าเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวคั่วลงไปเลยนี่ค่ะพี่น้องหอมๆอ่อมกบใส่ข้าวคั่วให้แซ่บค่ะพี่น้อง ใส่บักพริกโดดค่ะ เพื่อความเผ็ดขึ้นมาอีกค่ะ ใส่ผักอีตู ใส่ได้หลายเลยค่ะพี่น้องผักอีตูเท่าหลาย นี่ค่ะ ค่ะมีผักชีลาวใส่ไปน้ำแห้งสิแซ่บค่ะพี่น้อง นี่จ้า เอาละค่ะเดี๋ยวรอผักอีตูสลดจะข้าวนึงเดี๋ยวเฮากับแต่งเขากินกันค่ะพี่น้อง เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องออมไปปลานิ่นใส่บักบวบใส่ผักอีตูหอมๆค่ะไปเฮาไปแต่งข้าวกินกันเลยจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นอาหารอีสานง่ายๆบ้านเฮาค่ะพี่น้องอ่อมปลานิลใส่บักบวบค่ะพี่น้องใส่ผักอีตูหอมๆค่ะนี่ค่ะ ถ้าเป็นปลาดุกปลาคอหรือกบนี่สิแซ่บแห้งค่ะพี่น้องหอมหวนๆค่ะ ขาตาเอ่อผักชีแล้วผักกระแยงค่ะพี่น้องว่าสันแซ่บกว่านี้ค่ะนี่ค่ะหอมหอมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะให้เบิ่งไกลๆ อยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่มีปลาบ้านเฮานะคะหายากนะพวกหนูหายากค่ะพี่น้องก็เลยได้แต่ปลานิลปลาทูจังซี่ค่ะ เอามาเฮ็ดแกงอ่อมจังซี่แซ่บค่ะพี่น้องใส่ข้าวคั่วหอมๆนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นตำแจ่วซื่อๆนี่นะคะพี่น้องนี่ค่ะแจ่วบกพริกไหม้ตำใส่น้ำปลาร้าปลาร้าตอนบ่มีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะขั่วหัวหอมมื้อนี้หนูตำใส่กระเทียมนะคะพี่น้องใส่กระเทียมใส่หัวหอมค่ะนี่ค่ะหอมหอมแซ่บจ้ำข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ผักกับบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องมีบักแตงกับบักเขือค่ะพี่น้องอันนี้ซื้อมาเนาะค่ะเอามากินกับแจ่วกับหยังเพราะเป็นผักเป็นยาไปค่ะพี่น้อง ก็คือเกาข้าวเหนียวหอนๆคือเกาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ค่ะมาค่ะทุกผู้ทุกคนมากินข้าวด้วยกันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพื่อนๆที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะมาค่ะทีนี้มากินข้าวด้วยกันค่ะอ่อมปลานิ่นค่ะก็ตำแจ่วค่ะ